ถ้าไม่รังเกียจก็ยินดีที่ได้รู้จักมองคุณมานานผมก็เลยอยากทักถ้าไม่รังเกียจก็ยินดีที่จะไปส่งเดินตามมาเลยไม่ต้องทำเป็นมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ
ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ๊สวย Channel วันนี้เราก็มาอยู่กันในหน้าของ Betflix สองแปดห้า กันนะจ๊ะ มากับเกมขุมทรัพย์ขนมหวาน ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้ก็ขอแนะกันไว้นิดนึงว่าคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามกันนะจ๊ะ
Okay.
ก็มาลุยกันเลยค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็มากันในค่าย พี จี กันอีกแล้วเนาะทุกคน โอ้โห เกมขุมทรัพย์ขนมหวานนี้ แทบไม่เคยได้เล่นเลยทุกคน เออครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกของแอดกับเกมขุมทรัพย์ขนมหวานเนาะทุกคน อ่ะยังไง free spin สามตัวเท่านั้นนะจ๊ะถึงจะได้เข้า free game เนาะ เออเกมนี้ก็จะคล้ายๆกับเกม Candy Bonanza หรือเปล่า ใช่ไหม เออคล้ายๆกันเนาะ ไปลุยกันต่อ อ๋อไอ้เต้าขนมหวานวันนี้จะหวานเจี๊ยบหรือเปล่า อีกหนึ่งตัวเท่านั้นก็จะได้เข้า free game ค่ะท่านผู้ชม โอ้ยยังไงยังมีให้ลุ้นอยู่ค่ะ ยังมีให้ลุ้นอยู่ เออ โดน ดอกนี้ก็ต้องโดนแล้วไปเข้า free game กันไปค่ะท่านผู้ชมสิบหมุนเด้อ เริ่ม หมุนแรกว่ายังไง อ๋อ หมุนแรกมา ได้คูณสองมาว่ะ เออ คูณสองไป อ๋อ พอได้อยู่ทุกคน พอได้อยู่ อ่า ไปต่อ ขอแบบหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ อืม คูณสี่ไป คูณสี่ไป อ่า เริ่มยังไงอันนี้ อืม อ่า พอได้อยู่นะทุกคน ถ้ามันรวมตัวเป็นก้อนใหญ่ๆก็คือได้คูณมาเนาะ อือหือ คูณหก คูณเจ็ดแล้ว ยังไงเหลืออีกสามหมุน เออ ขอสวยๆหน่อยดอกนี้มา รู้เรื่อง ดอกนี้มารู้เรื่อง อ่า คูณแปดไป โอ้โห เอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะ มาเอาเรื่องตอนหลังๆนะท่านผู้ชม โอ้โห รางวัลก้อนโตมา อ่า หวานเจี๊ยบแล้ว ตอนแรกนึกว่าจะโอ้ยนึกว่าจะขม ขมกลืนไม่ลง เออ ขนมหวานก็คือต้องหวานเจี๊ยบอยู่แล้วเนาะ ไปหมุนสุดท้ายแล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชม อุ้ยพอได้นะ พอได้นะ เดี๋ยวเราไปต่อ ก็ได้แต่เราไปต่อ ยังไง free spin อีกหนึ่งโอ้ไม่โดน ไม่โดนว่ะอุ้ยดอกนี้ไปเกือบทั้งแผงไหม มาวายเข้ามา อ่าสวยงาม คูณสี่ไป เอาคูณสามโอ้โหดอกนี้รู้เรื่อง ดอกนี้รู้เรื่อง โอ้โหไหลไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วค่ะท่านผู้ชม ไหลไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วจังหวะนี้คูณห้าไปแล้ว คูณหกไปแล้ว รางวัลก้อนโตมา โอ้ยแค่นี้ก็พอแล้วไหม แค่นี้ก็พอแล้วไหม ยังจะต่ออีกรอบ ยังจะต่ออีกรอบมือมันลั่นนะจ๊ะโอ้โหดอกนี้ไปทั้งแผง ดอกนี้โดนไปทั้งแผง โอ้โหนอกเกมคือดีงาม ดีงามกว่าในฟรีเกมเยอะเลย อือหือเอาเรื่อง คูณห้าไปแล้ว ก้อนโตมา โอ้โห ปังไม่ไหวค่ะท่านผู้ชม ดอกนี้รางวัลเมกา โอ้โห รู้เรื่อง เมื่อกี้ได้ในฟรีมาแล้ว นอกเกมก็คือยังโหดมากนะ นอกเกมคือโหดมากไหลไม่หยุดฉุดไม่อยู่เลยทุกคน แหมขุมทรัพย์ขนมหวานหวานเจี๊ยบเลยนะวันนี้เออ หวานเจี๊ยบเลย ไปพอกันดีกว่าค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวต้องมาเล่นอีกรอบเนาะเกมนี้คือไหลดีเกิน ไป ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าค่ะสำหรับใครที่อยากสนุกแบบนี้ก็อย่าลืม Betflix สองแปดห้ากันนะจ๊ะสำหรับวันนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชม บ๊ายบาย